บอกให้กดกดกดไปเถอะ
กดดิ ตั้มอ่ะหัว
ตั้งเป็นหัว
กดยัง กดแล้วนี่
ผมมาเบาเสียงเกมด้วย
สี่นาทีเนี่ย รอไป
หาเกมแต่นานเล่นกันเนาะ กว่าจะเจอแต่ละครั้ง
ก็มึงไงอันนี้หาทีมด้วยปะเนี่ย
เออ
หาคนมาอีกคนนึงปะ
ไม่รู้
มึงแผนที่อะไรเนี่ย ไทย Survivor เปล่า
ไม่รู้
นี่ไงคลาสสิก
คนมันอยากเล่นไงมีคนอยากเล่นไง
เข้าแล้วเจอแล้ว
เจอเจอเครื่องมึงก็ขึ้นแล้วดิ
เฮ้ยเจอแล้วเจอพวกเราแล้วเนี่ยเนี่ยเจอสามคนเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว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 
มีถ้ามีคนเปิดใหม่อ่ะ อีกคนนึงอ่ะ
มามา
เปิดไมค์คุยกับเขาดิ ติดตามใครติดตามใคร
ใครเป็นหัว
มามา
เชี่ยไม่เคยได้มาเล่นแล้ว
ไม่เนี่ยมันเลือกติดตามได้มึงมึงเชิญดิมึงเชิญพวกกูดิ
อะไร ติดตามนี่ไง
มึงเชิญพวกกูดิมึงก็เชิญดิ
ติดตามกู อ้าวกูก็จะเชิญยังไงวะ
มึงก็กดเนี่ย
ก็นี่กูกดติดตามเนี่ย
มึงก็เชิญแล้วมึงเอาปุ่ม <laughs> ไอ้นี่หมัดไปไว้ข้างบนทำไมอ่ะ นี่ปุ่มเขาอยู่นี่
อ่ามึงก็เชิญกูแล้วกันนะมึงกระโดดกันแล้วกัน เชิญกูมาเชิญกูมาอย่างนั้นอ่ะ
เราติดตามมันแล้วเราติดตามไอ้ที่หนึ่ง
วิ่งยังไงวะ
มึงจะไปกับมันทำไมแล้วเรา
ก็กดยกเลิกดิ ยกเลิก
เฮียกดมาเริ่มไม่ได้
อ่ะกูเชิญแล้วกูเชิญแล้ว
เออแค่นั้นแหละ
กดดิกดกดให้มันไปคนเดียวใช่ปะ
กดแล้ว ไม่รู้มันไม่มาก็ช่างมันอาจจะเป็นบอทก็ได้
ลงไหน ลงสครูเปล่า
เอากูก็ได้เนี่ยใกล้ๆเลยจะได้มีสงครามเลย
อืม
วัดดวงกันไปเลย
วัดดวงอีกแล้ว
ไม่ได้เล่นนานแล้วก็จัดซะหน่อยดีให้มันปรับตัวก่อน
เฮ้ยกูเชิญมันมันก็ไอ้นี่ว่ะ โอ้โหเครื่องบินบินช้าจังวะ
เชิญมันไปตายเลยไปตายด้วยกันเนี่ย โดดดิ จะรออะไรอยู่
เราใส่ธงชาติไทยทำไมวะ
กว่าจะลงถึงเย็ดแม่
ช้าตรงเวลา
ทำไมนานจังวะฮะ
เออดิ
มึงพาไปไหนเนี่ยสครูอยู่ไหนสครูอยู่นู่นโอ้โห
เออ
โดดทีเป็นวันเลยแม่
เฮ้ยเฮ้ยหลังแดงหลังหลังแดงกู
มันมัน เชี่ยไปก็ไปกันหมดใกล้ๆกันหมดเลย เอาไอ้ ไปนู่นก็ได้วะ
อุ้ยเล่นยากว่ะ
เออเล่นยากว่ะใครชวนเล่นเกมนี้ไม่ไหน
เอาเดี๋ยวเบื่อไงบอกว่าโหดไม่ใช่เหรอ ก็พามาเล่นแล้วนี่ไง
เอา เก็บปืนพกก่อนแล้วกัน
เห็นบ่นว่าเกมนั้นมันง่ายไง พาชวนเล่นเนี่ย
ใครบ่นวะ
เอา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 
เอาใครโดนใครโดนใครโดน
แล้วมันไม่มีบอกด้วยนะเหมือนเกมนั้นอะ ต้องฟังจากเสียงมันต้องใส่หูฟังเกมเนี้ย
อืม อืม
เฮ้ยนี่มี sniper เนี่ยเนี่ย
ใครใคร ไหนไหนไหน
ของกูเลขสามอ่ะ
แป๊ก
เหมือนดากูนอฟอ่ะ ใครอยู่ข้างนอกวะ
เข้าไปดิ
อุ้ย อุ้ย
โดนแล้วเหรอล่วงแล้วเหรอ
ลวงแล้วไอ้เหี้ยแม่งต้องยิงเองด้วยสัตว์กูลืม
อ่าโอเคกูเก็บแล้วนะกูก็เล่นไม่เป็นอ่ะจำไม่ได้แล้วนะ
มันต้องยิงเองนะเกมเนี้ยมึงอย่าไปจี้มันเฉยๆนะ เฮ้ยข้างหลังอ่ะเห็นปะลูกปืนอ่ะ
บอกตามตรงกูไม่เห็นหาอะไรเลย
ทางนี้ทางนี้
ยิงยังไงวะเนี่ยยิงยากที่สุด
เราต้องเล็งเองนะเว้ยตั้มมึงยิงใครวะ
ตายแล้ว ไม่รู้ใครแต่ตายแล้ว ยิงยากชิบหาย
อืม
โอ้ยเราอยู่กลางวงเลยเว้ย
จะฟาร์มให้อิ่มเลยดิ
นี่ไง ปืนกลกูขอปืนกลเก็บปืนกล
มีทนายป่ะให้กูสักหน่อยแต่กี่เหี้ยกระสุน
ก็ทนายก็บอกว่าอยู่ในบ้านนั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ
ยิงดิ
อยู่ทางเลขหนึ่งอ่ะ ใครยิงวะ
กูยิงเนี่ย
ตายยัง เฮ้ยหัวร้อนมาก
ศาสตร์จะมากล่าว
ยิงสองเลยเหรอ
ยิงเดียว มันขับรถมาไม่ใช่บอทนะน่าจะคนจริงๆแหละ
เกมนี้มีบอทไหม
ไม่มีมั้ง
น่าจะตอนนี้นะ
มีอยู่ถ้าถ้า ถ้าถ้าเล่นแรงเราไม่มี ถ้ากูจำไม่ผิดนะ
เราอยู่กลางวงเลยใช่ปะเนี่ย
เออ
เออ
ฟาร์มให้อิ่มเลย
เฮ้ยอุ้ยมีคนมีรถมาอีกแล้ว
เฮ้ยรถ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 
ไหนนะยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงรถมันระเบิดได้ปะ
วู้
ยิงให้รถแม่งระเบิดดิเฮียรถมันระเบิดแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเฮียมึงขับอะไรของมึงวะ มันกะจะฆ่าตัวตายเลยปะเนี่ย
เฮ้ยขโมยของกันนี้
เอ้ยมีคันหนึ่งไป
โอ้โหปืนแม่งเยอะด้วยเฮีย
มีคันหนึ่งปะวะ
เยอะเลยเหรอ กระสุนกูหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีคันหนึ่ง
อยู่ไหนอะ
เนี่ยตรงหน้ากูเลย
มึงเลขอะไรวะ
เลขสามเอ้ยเลขสอง เอ้ยเดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นมามา มันจะกำลังจะขึ้นมานะ
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้ว
ลงแล้ว
ไปไปไปฆ่ามันดีกว่าไป
ไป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 
ไหนวะมึงเห็นกูยังไม่เห็นเลย
ยิงดิยิงเลย ยิงดิ ยิงเลย
กูยังไม่เห็นเลยมึงอยู่ไหน
เฮียมันไกลจัดว่ะมันหนีเรา มันหนีเราไปไปไปตามมาหน่อยดิ
ตามเหรอ
ไหนวะ
เออเออ
ตามตามไปตามก็ตามไป นี่อย่างไกลอ่ะโอ้เก่ง
ไอ้มึงมึงซ้อนกูแล้วกัน
สอนเหรอ
มึงจะไปไหนกันเนี่ย
กูจะไปฆ่ามัน
บอทหรือเปล่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย
บอทมันคงไม่หนีเราหรอก
เฮ้ยมันไอ้นี่อยู่
มันอยู่ไหน
มันเหมือน
เห็นไหมวะ
เอ้าเฮียเดินยากเดินเย็น
ใช่ผมมันอะ
ไอ้เหี้ยตกใจ
เบาๆ
มันหาย
ใช่ปะวะ
หน่อย
มันหายไปไหนวะ
ใช่ปะวะ
ตั้งมึงยิงอะไรอ่ะ
ใช่คนปะวะ ที่กูยิง
มึงยิงกูหรือเปล่า
ไม่ใช่คนนี่หว่า มอไซค์เย็ดแม่ กูยิงมอไซค์
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไง
ไหนไหน มึงไปกันสองคนไม่ชวนกูเลยวะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ตายละ
น่าจะหมอกปะน็อกน็อกเฉยๆอะ
เดี๋ยวกูไปดูให้อ๋อเออใช่
ตายละ กูขอตี
มึงไปกันสักไก่เลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยมีอีก นู่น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 อุ้ย
ไม่ห่วงเพื่อนเลยวะ
ยิงยิงระยะเผาขน
มีแม็กเมิร์กอะไรเปล่า
มันล้มอยู่
มีแม็กป่ะ มีอะไรป่ะ
โรงเรียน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 
เฮ้ยมีคนมาอีกมีคนมาอีก
ฮะ
ใช่คนปะวะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน มันยิงมาจากไหนวะ วงเริ่มบีบแล้วนะกูจะมาเข้ามาโรงเรียนแล้วนะครูแล้วนะ ฮัลโหล ฟังกูอยู่ปะเนี่ย
อะไรนะ
กูอยู่โรงเรียนเนี่ยมาดิ
บงยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
มึงเลขอะไรเนี่ย
กูเลขสี่นี่ไง
เออ
มายึดโรงเรียนนี่ไง
กำลังไปกำลังไปหาโรงเรียน
รถเหรอรถเหรอ
ไม่ใช่ airdrop ปะ
อ๋อ
ถึง airdrop เอ๊ะเอ๊ะทางไอ้เก่งอะทางไอ้เก่งปะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ทางเก่งว่ะทางเลขหนึ่ง
มันยิงอยู่มันยิงอยู่ ล้มละล้มละ
ไปไหนกันวะ กูไปหาไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยกู เลขสองใครเนี่ย
กูเอง
โรงเรียนต้องเป็นของเรา
เฮ้ยแค่กระสุนหมดละ มีกระสุนไหมเนี่ย
เออเหี้ยโรงเรียนแม่ง แม่งล่อจนหมดแล้วมั้งเนี่ยปืน
ไม่มีกระสุนเหลือเลยวะ
โอ้โหหมดเกลี้ยง
พับจี ของน้อย
ใช่ป่ะใช่ป่ะอีกเกมนึงของเยอะกว่าเยอะฮะ
อือเนี่ย โอ้โหมีกระส มีมีเอียงซ้ายเอียงขวาด้วยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตกใจเลยที่ อีกนิดเดียวก็ลั่นแล้ว
ทดสอบปืนทดสอบปืนเฉยๆพร้อมยัง <coughs> ใครวะ ไอ้เหี้ย เบอร์สองมารับแล้วมั้งน่ะ ไม่ใช่มาฟาร์ม มี scope สี่ scope แปดป่ะ
อะไรนะ
สี่แปดอะไร scope scope อะ
ไม่มี
PUBG แม่งตกกลัวจากที่สูงชิบหายเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยกล้ามันจะซูมได้ไหมเนี่ย
ไปปะ ตึกตึกตึกข้างหน้าตึกข้างหน้า กู mark ไว้ละ
เหี้ยเท่ มึงใช้สไนเหรอ
เปล่าไม่มีสไนเลยตอนเนี้ย
เอาที่กูบอกให้มึงไปเอาอ่ะ
ไม่ได้ไปเอาไม่รู้ด้วย ก็ไปไอ้นั่นมันมาไงก็บุกยิงไปก็ลืมเลย
มีสโคปคูณหก
ก็ใช้ปืนกลนี่ยิงอาทิตย์ละนัดอยู่นี่
ไปไหนกันวะ
เอ้าก็มาอีกฝั่งหนึ่งไง
เฮ้ยนี่ไงสไนปะ
ไหน
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มั้งเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
เฮ้ยได้หมวกสามแล้วเว้ย
เอาปืนนี้ดีกว่าน่าจะแรง โอ้ยไม่ใช่อันนี้ลูกซอง
ไปไหนหมดเว้ยอยากยิงเว้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังกำลังไปที่พวกมึงอ่ะ
ไหนไหนไหน กำลังจะไปที่พวกมึง บอกตัวเลขหน่อยดิ
เจ็ดห้า
เฮียเจ็ดห้า
เฮ้ยมีคนเข้าสกูนะ
นั่นไงเห็นไหมมันยิงพวกมึงอยู่
นั่นไง
มันหลบอยู่ตรงรถอ่ะ
รถไหนอ๋อกูเห็นแล้ว
มันมีอีกคนนึงนะ
มีคนเหรอ
เออเหมือนกูจะเห็นอีกคนนึง
นั่นไงมันยิงกดอยู่
อ๋อไอไอเลขหนึ่งฆ่าละ
ปอแปะปอแปะ
เสียงมันสมจริง เฮ้ยเอออยากได้ เอ็ม สี่
ไหนวะป๊อปไปตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยมีสิบหกนัด ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บกระสุนเอาก็ได้
ใครมีไรเฟิลเก็บไรเฟิลมาให้ด้วยนะเว้ย
เฮ้ย
ตาย
ตายเลย
โอ้โห
เห็นไหม
ใครตาย
มึงก็ไม่ไม่แจกคิวคนอื่นเขาเลยเหรอวะ
ใครตาย
มาหมายถึงมันไงมันตาย ตายเลย
เมื่อกี้ใครมาแย่งกระสุนกูวะ
กูเอง
ไปบีบแล้วบีบแล้ว <coughs> เคลียร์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 
แล้วเราอยู่ในวงตลอดเวลาเลยไหมเนี่ย เห็นไหม
ถ้ามี snipe นะมีโอกาสซุ่มนะจะดีมากเลย
ซุ่มเลย ก็ซุ่มดิ
ซุ่มอะไรไม่มี snipe เลย ซุ่มยังไง มี scope แปดปะล่ะ
พับจีกูบอกเลยแม่งนานไอ้เหี้ยกว่าจะจบอ่ะครึ่งชั่วโมงได้อ่ะ เผลอๆเกิน
มีเสียงเกมปะเนี่ย
เหลือห้าสิบคน
วงบีบไปทางไหน
อุ้ยเราต้องออกแล้ว
โซนสีแดงว่ะต้องออกแล้ว
อยู่ในนี้ก็ได้อยู่ในนั่นก็ได้ บ้านอะ
อยู่ในบ้านไม่โดนใช่ปะ
ไม่โดนไม่โดน หนีไม่ทันอะ
นะ
อยู่ในบ้านไม่เป็นไร
อยู่ในบ้านเหรอ ในบ้านก็ในบ้าน
เราต้องหลบอยู่ในบ้านก่อนใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวถ้าตายหมูมึงเลย
เชื่อกูดี
อ๋อซุ่ม ซุ่มดูดุม
เชื่อกูดี
ออกไปตรงระเบียงได้ปะ
โดน
เฮ้ยเสียงอะไร
ก็เดี๋ยวระเบิดไง อ้าวเหลือยี่สิบคนแล้วเหรอ
สี่สิบ เราต้องอยู่ในบ้านกันก่อนจนกว่าเวลาจะหมดใช่ไหมสี่สิบวิ
เออ นั่นน่ะ ให้ไอ้แดงๆมันหายก่อนอะ
เออหายละ
โอเคปะ วงมันต้องบีบมาทางเนี้ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย เราไปแถวๆเนี้ย
รอก่อนดีกว่าไหม รอดูวงก่อนอันนี้ก็ซุ่มโป่งไปก่อน
วงวง วงวงมันจะบีบทางที่แคบอะของ พับจี อะ
ยี่ ปรากฏว่านู่นวงฉีกไปนู่นข้างบนนู่น
เออหาบ้านแถวๆเนี้ยหาบ้านแถวๆเนี้ย มีรถป่ะ มีรถก็ขับรถมานะ
ไม่เล่น Fortnite เหรอ Fortnite มือถือ
เล่นกี่เกมเนี่ย จะให้ครบ Battle Royale เลยไหม
โอ้ยไม่ไม่หนุกเลยเฮียมันไม่ค่อยมีคนอ่ะ เดี๋ยวแผนที่มันกว้างไปวะ เล่นแบบแปดนาทีจบดิอุ้ย ระวังนะเว้ยมันมี snipe นะเว้ยเห็นปะเมื่อกี้มันขึ้นอ่ะ
ทีมเรามันไม่มีสไนเลยเหรอวะ
เมื่อกี้บอกให้ไปเอาก็ไม่เอา
มึงเก็บมาให้กูก็จบแล้ว
เก็บอะไรก็กูมีสองปืนแล้ว
ซุ่มโป่งเลยว่ะกู
อืม
ซุ่มโป่ง
ใครใครโดนใครโดน
เฮ้ยไอที่หนึ่งมันฆ่าไม่โหดว่ะ
ซุ่มโป่ง
มาช่วยมันหน่อยดิ
อยู่ใกล้ๆกูหน่อยดิ กูเหงานะเนี่ย กูโคตรเหงาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวกูช่วยมันก่อนโอ้ยมันฆ่าคนเดียวเลยว่ะ ไม่ เอ็ม
ซุ่มโป่ง
วี พี แล้วเนี่ย
ซุ่มโป่ง โหจังไว้เซ่
เก็บคนเดียวสามเลยเนี่ย
อืมกูมาอยู่ทำอะไรตรงนี้ โคตรเหงาเลยเฮีย
เฮ้ยมาว่ะมาอีกแล้ว
ตรงไหนอะ
นายกูยิงเองอะกูเหงา
มาอีกแล้ว
ไหน ใช่เหรอ
นี่ไงไปเลย อยากให้พวกมึงตื่นเต้นเฉย
จบเกมคิดจะเปลี่ยนเกมเฮ้ยเล่นแบบที่ว่าแปดนาทีจบดิ แบบวงมันเล็กนิดเดียวอ่ะมันมีอยู่
ไม่เอาไม่เคยเล่นอะ
อันนี้มันคลาสสิกแม่งแบบมันกว้าง
เออมันจะบีบแล้วเนี่ย
เล่นแบบ แบบแบบแป๊บเดียวจบอ่ะมันโคตรมันอ่ะ
อืม
อีเย้ยเหลือยี่สิบแปดคน ไอ้ที่หนึ่งไปไหนวะ มันตรงไปอ่ะ
ไปไหน มันรู้เหรอว่าวงมันจะบีบไปไหน
อาจจะเซียนกว่าเราก็ได้
ต้องสิ โอ้ย
เฮ้ย มีอะไรอ่ะทำไมเป็นรูปปืนอย่างนั้นอ่ะเห็นปะ
ก็เอเอหนึ่งโดนไง
เฮ้ยมัน มันไม่โดนนะ มันวิ่งเข้าไปเลยนะเว้ย มึงเชื่อมันปะ
ก็นี่ไง เห็นป่ะ
ดูไปดิ
บอกแล้วมันยิงมันโดน
มึงยิงอะไรอ่ะ ใครยิงวะ
ยิงคู่ กูยิงเองอะ อันนี้นี่ก็ได้ ไปยึดไปยึดไปยึดอยู่ในแถวๆบ้านๆเนี่ย
นะอยากปะท้าว่ะ
ให้ทำไงวะ
เฮ้ยมันมีคนเหรอวะทำไมมันมันซุ่มอ่ะ
มันโปรหรือเปล่า เฮ้ยไรเฟิลกูอยากได้ไรเฟิลนี้อ่ะ
มันโปรไง เอ็ม วี พี แน่นอนเลย
เสียงเสียงรถ เสียงเครื่องบิน อยู่ที่มึงได้สไนด์แล้วเหรอ
ยัง
ไปบ้านนู้นปะไปเลยปะ ระวังโดนสอยนะ ใครยิงวะ
กูยิงไงทดสอบปืนไงได้ปืนมา
เฮ้ยเดี๋ยวจังหวะ เจอนี่จริงๆนะมึงเอ้ย
จังหวะ จังหวะจริงๆก็ยิง
คิดว่าเพื่อน
มั่วซั่ว
นี่เราเก็บหมดแล้วไม่มีแล้ว
ตรงนี้เราเก็บแล้วเหรอ
อ่า
เก็บแล้ว
ก็มาเมื่อกี้ไงแถวสคูลนี่ไง ไปป้อมบนป่ะ
เนี่ยวงบีบเห็นไหมเนี่ย อยู่คนละทางกับที่มึงบอกเลย
เฮ้ยนู่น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 
นู่นไหนล่ะ
เห็นปะ airdrop airdrop
ไหน
อยู่ฝั่งโน้นนะไอ้เหี้ยไปทางไม่ไม่ได้ติดติด ติดติดติด
นู่นออกไปทางนู้น ไปทางบนเปล่า ไปหา airdrop ไป
นี่กำลังไปเดี๋ยวนะ
ดูวิ่งแบบโคตรโล่งอ่ะ ถ้าไม่ดักสอยนะตายหมด
ตายยกตี
ก็ทำไมเหลือตั้งยี่สิบเอ็ดคน อย่าไปกลัวเด้
หักหักลบเราไปดิเอ็ม สิบเจ็ดคน
airdrop โคตรไกลเลยยันเม มันไปจริงเหรอ
โอ้โห
ไหน
ไปหรอกอยู่บ้านแถวๆนั้นแหละ รอซุ่มอยู่แถวนั้นแหละ ซุ่มหอคอย
ตรงเนี้ยที่สูงด้วยนะ
เฮ้ยไปไปลงบ้านดีกว่าปะ
ตรงเนี้ยที่สูงด้วย
เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะดีนะเนี่ยมีหอคอยด้วยไหมเห็นนะเนี่ย เห็นปะเดี๋ยวกู
งูไหมงูตรงนี้ไหม
เนี่ยโอ้โหกำลังดีเลยถ้ามีสไนเนี่ย โล่งเลยโล่งโจ้งเลย
มันก็มาหาสไนดิ
อุ๊ย
เฮ้ยเสียงตีนใครวะ
ตีนพวกเดียวกันนะ ก็นี่ไงบ้านเก่าที่เรายิงปะทะกับพวกมันนะ ยังมีกล่องอยู่เลย
ซิมโปซิมโป
นี่นี่สไนอยู่นี่
ไหน
เลขสามอ่ะ มาดิ
เลขสาม เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเล่นคอซีทีอยู่กำลังจะกระโดด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ในเนี้ย
กระโดดแล้วมันจะบินเหี้ยกระโดดลงซะ เจ็บหนักเลย โอ้เสียเลือดฟรีๆเลย กระบือแท้ๆ
เดี๋ยวเข้ามาดิ
ไหนล่ะ โอ้ไม่เอาไม่ดี
มึงก็เอาไว้ก่อนเถอะ
กูมีอยู่แล้วเมื่อกี้กูเลยทิ้งไปไงกูเอาตัวนี้แทนไง
ไอ้ต่อไปต่อไป
เฮ้ยเจอคน
เฮ้ยคน
อัดซะขนาดนี้ รอดได้ไง
เอาเอาเอาใคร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 
ไม่ ไม่มึงลองดูทำไมมันลั่นแปลกๆ
ลั่นรวยอะไรเขาก็
เฮ้ย เจอคิด
อยู่ไหน
ปืนคิดไง ปืนแบบปืนปลดสมัยพีบีอ่ะ
บี พีบี
หาลองสักหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าวงเข้าวง
ฮะ
เข้าวงเถอะ
เฮ้ย มีคนยิงกัน
โอ้ยกูโดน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 กูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ยิงแล้วยิงแล้วฆ่าแล้ว ใครโดนอ่ะ
ไม่มีมันตายแล้ว
มันกระบอดแน่เลยเฮียที่เหลือ เฮียยืนเหมือน มาแจกกระสุนอะนี่ไงสไน มีป้ามีมีคูณคูณคูณห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณแปดอะไรอย่างเงี้ย
คูณร้อยยังมีเลย
คูณแปดคูณแปดมีไหมคูณหกก็ได้
ไม่มี
โอ้ย
มี มีคูณหกอ่ะ
เอามาเนี่ยมาเนี่ยกูดิ เอาแล้วกูกูได้สไนแล้วกูสไนดีแล้วเนี่ยนี่เนี่ย
ไหนอ่ะ มานี่ดิ เดี๋ยวให้อยู่นิ่งๆนะ
มาเอาคูณสามไปนะ
เอามา
อันนี้กูโยนโยนทิ้งไปแล้วอ่ะ
กูก็โยนทิ้งไปละ
อันเนี้ยให้กูได้แล้วกูได้แล้ว โอเค ทดสอบหน่อยทดสอบขอทดสอบหน่อย
ไม่มีระเบิดด้วย
นี่
เฮ้ย
ทดสอบ
เดี๋ยวถึงเวลาจริงๆนะทำไม่ได้นะ เหลืออีกสิบคน ไม่รวมเรานะ
เข้าวงปะ เฮ้ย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  แวบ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 ตรงตรงร้อยห้าร้อยห้า
อ๋อเห็นละเห็นละ
เฮียบอทอีกแล้ว ชิบหายแล้วต้องข้ามสะพานว่ะ ไอสองมันไปแล้วอ่ะ ไอสองมันว่ายน้ำไปแล้วอ่ะ
สองไปปั้มไง
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย กำลังว่ายไป
เฮ้ยรอด้วยดิ ทิ้งกูเลย
ก็มาเปิดทางให้ก่อนไง
เออเปิดทางให้ก่อนอย่างนี้เออเนี่ย มันต้องมา
วงบีบมาแล้วนะ <laughs> วงบีบมาแล้ว
เหลือกี่คนเนี่ย เหลืออีกเจ็ดคน
ต้องหาที่มั่นน่ะ
หาที่มั่น หาที่มั่นโอ้อย่างโล่งเลย
พื้นที่โล่งเลยเหรอ
กูป้อมนี่แล้วกันนะพวกมึงจะไปไหน
โล่งแบบโล่งชิบหาย
ไอ้ที่หนึ่งโดนวงบีบแล้วไอ้เหี้ย เรียบร้อย
ตายตายอ่ะตายเพราะวง
ยังไม่ตายหรอก
หาเข้าไปหาไอ้ดอก
เลือดมันก็ลดเรื่อยๆนะเห็นปะ อุ้ยกูก็โดนแล้วไอ้เหี้ย
หลบครับหลบ
เฮ้ย ไอ้ข้างบนข้างบน
เอาอยู่นี่นี่เอง
มันยิงอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ ฆ่าไปแล้ว
บอท
เฮ้ยไอ้ที่หนึ่งน่าจะตายแล้วล่ะโอ้ยเหี้ยอุตส่าห์โหดตั้งนาน
อืม
โดนวงบีบตาย
เหี้ยทุนสะทุนมากเลย เล่นโหดยิงโหดเจอบงหวีบตาย บ้าไปแล้ว เอ้าเหลือสองมันเหลือสองคนนี่อย่างนั้นน่ะ
อืม
เรามีสามมันเหลือสอง
เฮ้ยเหลือคนเดียวเรามีสี่ดิไอ้นั่นยังไม่ตาย
เอ้า
ที่หนึ่งอ่ะ
เอ้ายังไม่ตายเหรอ
ยังเข้ามาแล้วนะ เอาแล้วเราหาเลยทีเนี้ย
อ้าว
ล่าเลย
แสดงว่าเป็นบอทแน่อีกตัวนึงงี้
คนดิคนสุดท้ายโอ้โหมึงคิดว่าบอทจะเหลือถึงสุดท้ายเลย
ก็เมื่อกี้เนี่ยที่มันยิงกูมันก็คือบอทนะ มันยิงจ่อๆเลือดกูไม่ลดเลย
หาดิคนเดียว
เอาบางทีมันอาจจะไม่แม่นไม่แม่นก็ได้เฮ้ยเจอแล้วว่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้ากู
ไหนไหน
เฮ้ยเก็บ airdrop ก่อนค่อยฆ่ามัน
ข้างหน้ากู ข้างหน้ากูเนี่ยเจอแล้ว ข้างหน้ากูข้างหน้ากู
จัดดิ
ไหน
จับเลยวะ
ไหนวะ
เฮ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งเข้าหาไอ้ดอกมันวิ่งเข้าหาไอ้ดอก
มาเฮ้ย
นี่กูกำลังวิ่ง
มันหลบตรงหินมันหลบตรงหิน
มันหลบหินหลบหิน
มึงเห็นกันกูไม่เห็นนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อกูเห็นแล้ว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 
มันนอนมันนอน
มันนอนมันนอนมันนอน
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเอ้า กูเพิ่งเห็นมันนอนอยู่โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เหี้ยมันได้เอ็ม
เอ็ม วีพีวะ
วี พี ไปเลยไง
ก็ดูมันฆ่าไปสิบเลยเฮีย
โธ่ อะไรวะ
พี่เมย์
ไหนมีเกมเร็วๆกว่านี้ไหมเนี่ยแม่งช้ามันอืดเกินว่ะ
มี โอเคฆ่าไปเท่าไหร่
โอ้โหทำไมมันไม่รีบออกล่ะครับพี่ เออเนี่ยจบแล้วออกแล้ว
ข้าไปสาม
ฆ่าไป